พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมงานเลี้ยงของคณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent สถาบันเทคโนโลยีแห่งอิลลินอยส์ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของสถาบันโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของนครชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สิบสอง ชั่วโมง พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปทรงร่วมงานเลี้ยงรับรอง ณ คณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเทคโนโลยีแห่งอิลลินอยส์ โดยมีนางสาวทาร่า แอล เอนเดอร์สัน นายกสมาคมศิษย์เก่า Chicago-Kent และนายฮาโรเครน คณบดีคณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent เฝ้ารับเสด็จ โดยงานเลี้ยงรับรองนี้ คณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent จัดถวายแด่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ในการนี้ได้ประทานกรอบรูปภาพที่ปักจากผ้าไหม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นของที่ระลึกแก่นายฮาโรเครน จากนั้นเสด็จไปทรงร่วมงานเลี้ยง ณ ห้องบักกิงแฮมเดอะชิคาโกคลับ ในการเสวยพระกระยาหารค่ำ ซึ่งนายจอห์นแอนเดอร์สัน อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งอิลลินอยส์จัดขึ้น เพื่อเป็นเกียรติและแสดงความยินดีแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งอิลลินอยส์ โอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงกล่าวขอบคุณคณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent สถาบันเทคโนโลยีแห่งอิลลินอยส์ที่จัดงานนี้ขึ้น และทรงยินดีที่คณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทย โดยคณะได้ทำบันทึกความเข้าใจร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในโครงการฝึกอบรมนักศึกษาในต่างประเทศ โดยให้มีการศึกษาในประเทศไทยเบื้องต้น ก่อนที่จะเดินทางไปอบรมตามหลักสูตรในคณะนิติศาสตร์ Chicago-Kent ต่อไป และทรงหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเช่นนี้ต่อไป